Hello everyone, welcome back to the channel วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวแบบละเอียดของ 2026 Audi e-tron รถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่ได้รับการยกระดับใหม่ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะจนกลายเป็นหนึ่งในรถ EV ที่คุ้มค่าและล้ำสมัยที่สุดของปี โดยภายนอกของ Audi e-tron รุ่นปี 2026 มาพร้อมความโดดเด่นในสไตล์ที่เรียบหรูแต่คมชัดในแบบฉบับ Audi ด้วยไฟหน้า Matrix LED ดีไซน์ใหม่ที่ให้แสงสว่างเฉียบคมและล้ำสมัยมากกว่าเดิม กระจังหน้าแบบปิดทึบ single frame ที่ถูกออกแบบให้สวยสะอาดตาและลดแรงต้านอากาศ เส้นสายรอบรถถูกปรับให้ดูสปอร์ตและทันสมัยขึ้น ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดใหญ่เน้นเรื่องแอโรไดนามิก ช่วยให้ตัวรถเคลื่อนที่ได้เงียบและประหยัดพลังงานมากขึ้น โครงสร้างถังและเส้นโค้งของตัวรถถูกปรับให้มีประสิทธิภาพลู่ลมสูง จึงทำให้รถคันนี้ไม่เพียงแต่น่าดูเท่านั้น แต่ยังช่วยเพิ่มระยะทางขับขี่ได้จริง และด้วยโลโก้ Audi แบบใหม่ที่เป็นลายเส้น 2 มิติทำให้ภาพรวมของรถดูล้ำอนาคตขึ้นไปอีกระดับ ถือว่าเป็นรถที่ให้ความพรีเมียมทั้งสัมผัสและภาพลักษณ์ภายนอกแบบชัดเจนในทุกมุมมอง ด้านสมรรถนะ Audi e-tron 2026 ยกระดับด้านประสิทธิภาพขึ้นอย่างจริงจัง โดยมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าคู่แบบควาโทรให้กำลังรวมที่สูงขึ้นกว่าเดิม การเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในประมาณ 5 วินาทีให้แรงดึงแบบต่อเนื่อง แต่เป็นเอกลักษณ์ของระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าของ Audi ที่ทั้งนุ่มนวลและมั่นคงระบบควบคุมการยึดเกาะถนนและระบบขับเคลื่อน4ล้อไฟฟ้าใหม่ถูกปรับปรุงให้ตอบสนองแม่นยำขึ้นทำให้รถคันนี้ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือทางไกลก็ยังให้ความมั่นใจสูง ช่วงล่างแบบถุงลม Air Suspension ช่วยให้การขับขี่smooth ตามแบบรถหรู และสามารถปรับระดับได้หลายรูปแบบตามเส้นทาง แบตเตอรี่รุ่นใหม่ความจุสูงกว่าเดิมทำให้วิ่งได้ไกลถึง 500-600 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน WLTP รองรับการชาร์จเร็วแบบ DC ที่สามารถเพิ่มพลังงานจาก 10-80% ภายในเวลาประมาณ 25 นาทีทำให้ตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องเดินทางเป็นประจำหรือขับทางไกลบ่อยๆ ระบบเบรกแบบ Regenerative ก็ถูกปรับการทำงานใหม่ให้สามารถสร้างไฟฟ้ากลับคืนได้มากขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพการขับอย่างดีเยี่ยม จุดขายพิเศษของ 2026 Audi e-tron อยู่ที่เทคโนโลยีภายในห้องโดยสารที่พรีเมียมสุดๆ ตามแบบ Audi โดยเริ่มจากจอคู่ MMI Touch Response ที่มีการตอบสนองรวดเร็วและคมชัดขึ้น หน้าปัด Virtual Cockpit Plus ปรับแสดงผลได้หลายรูปแบบทำให้ผู้ขับเห็นข้อมูลได้ชัดเจนทุกสถานการณ์ ภายในห้องโดยสารใช้วัสดุคุณภาพสูง เบาะนั่งสบายรองรับสรีระระดับสูงสุด และระบบเสียงพรีเมียมจาก Bang & Olufsen ที่ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางระดับห้องอัดเพลง ระบบช่วยขับขี่และความปลอดภัยก็จัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยประคองเลน ระบบเตือนการชนระบบตรวจจับรถด้านข้างรวมถึงระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่ทำให้การขับในเมืองและทางด่วนเป็นเรื่องง่าย และแน่นอนว่าจุดเด่นของ Audi คือการเก็บเสียงที่ยอดเยี่ยม แม้จะเป็นรถไฟฟ้าที่เงียบอยู่แล้วแต่ e-tron ก็ให้ความเงียบสงบในห้องโดยสารแบบเหนือชั้น โดยรวมภายในของ 2026 e-tron คือการรวมความหรูความล้ำและความสะดวกสบายแบบฉบับเยอรมันอย่างแท้จริง ด้านราคาที่คาดการณ์สำหรับ 2026 Audi e-tron หากนำเข้าไทยจะอยู่ในช่วงประมาณ 3.3 ถึง 3.9 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่น ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการรถไฟฟ้าพรีเมียมในสไตล์ยุโรปที่เน้นเทคโนโลยี สมรรถนะและความหรูหราที่ครบมากที่สุดเมื่อเทียบกับคู่แข่งระดับเดียวกัน ทั้งในเรื่องการขับที่มั่นคงเงียบสบายเทคโนโลยีผู้ขับที่ใช้งานง่าย และภาพลักษณ์ที่ดูทันสมัยไม่น่าแปลกใจที่ Audi e-tron จะยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆในกลุ่ม EV ระดับหรูในปี 2026 ในส่วนของบทสรุป 2026 Audi e-tron คือรถไฟฟ้าที่เหมาะกับคนที่ต้องการความสมดุลทั้งหมดในคันเดียว ไม่ว่าจะเป็นความล้ำสมัยของเทคโนโลยี ห้องโดยสารระดับหรูสมราคาสมรรถนะที่ขับดีและมั่นคงในทุกเส้นทาง ความแรงที่ตอบสนองทันใจและดีไซน์แบบ Audi ที่เรียบหรูดูแพงตลอดกาลเป็นรถที่ทั้งนั่งสบายขับง่าย และใช้งานจริงได้ดีมากในชีวิตประจำวัน หากคุณกำลังมองหารถ EV ที่ไม่ใช่แค่ขับดีแต่ยังสะท้อนรสนิยมความพรีเมียม นี่คือหนึ่งในรถที่น่าซื้อที่สุดในปี 2026 และเป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามอย่างเด็ดขาดครับ